สวัสดีครับ วันนี้นะครับ เรามาดูนะครับ ตู้จำหน่ายถุงยางอนามัยหยอดเหรียญนะครับ แบบไม่ใช้ไฟฟ้านะครับ เรามาดูวิธีการใช้งานเลยนะครับผม อันดับแรกนะครับ เลือกสินค้านะครับ ก็จะดูดูที่ช่องตัวอย่างสินค้านะครับ แล้วก็จะมีด้านหน้าก็คือจะดูสินค้าว่ามีสินค้าในช่องหรือเปล่านะครับ ถ้าสินค้าไม่มีแสดงว่าสินค้าหมดนะครับ แล้วอันดับที่สองคือหยอดเหรียญสิบนะครับ ที่ช่องหยอดเหรียญนะครับ ตู้จำหน่ายถุงยางอนามัยครับ จะเป็นราคา ยี่สิบ บาท ก็คือต้องหยอดเหรียญสิบ สองเหรียญนะครับ แล้วก็อันดับที่สามนะครับ หมุนลูกบิดหนึ่งรอบนะครับ พอหยอดเสร็จแล้วเราก็หมุนลูกบิดนะครับ ไปตามเข็มนาฬิกานะครับเอ้ยถ้าหมุนย้อนเข็มนาฬิกาเนี่ยคือจะหมุนไม่ได้นะครับ อันดับสุดท้ายก็คือรับสินค้าที่ช่องรับสินค้านะครับ อันนี้ไม่มีสินค้าอยู่นะครับ เดี๋ยวเรามาลองวิธีการใช้งานนะครับ ลองเทสดูก่อนนะครับ นี่นะครับ เป็นเหรียญสิบนะครับ หยอดลงไปนะครับ สมมุติว่าเราเลือกช่องนี้นะครับ ก็คือหยอดลงไปแล้วก็หมุนหนึ่งรอบนะครับ แล้วก็รับสินค้าเลยครับ เนี่ยครับ สินค้าเอายากหน่อยครับผม จะเป็นตามช่องนะครับ เรามาดูอีกช่องนึงครับ ดูตัวอย่างเป็นคร่าวๆนะครับ ดูช่องช่องล่างสุดก็ได้ครับผม ก็หยอดสินค้านะครับ สองเหรียญนะครับ ซ้ายขวาแล้วก็หมุนหนึ่งรอบ แล้วก็รับสินค้านะครับผม อ่า มีสินค้าลงมา ครับผม เรามาดูในภายในตู้นะครับ ก็คือ ก็วิธีการจัดเรียงสินค้านะครับ ก็จัดเรียงตามช่อง ช่องละหนึ่งกล่องนะครับ แล้วก็ติดตัวอย่างสินค้าไว้ด้านนี้ เพื่อให้ลูกค้าดูนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นช่องหยอด ช่องเก็บเหรียญนะครับ พอหยอดลงไปแล้วเหรียญจะลงมาที่ช่อง อันนี้เป็นตัวอย่างใส่ไว้ให้ลูกค้านะครับ <laughs> โอเคครับ ถ้าสนใจนะครับ ตู้ขายถุงยางอนามัยหยอดเหรียญนะครับ ก็ติดต่อที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก ห้า สาม สี่ ศูนย์ หนึ่ง หก เจ็ด นะครับ หรือว่าแอดไลน์ที่เบอร์นี้ก็ได้ครับผม หรือจะดูข้อมูลใน Facebook นะครับ ในเพจชื่อตู้จำหน่ายถุงยางอนามัยหยอดเหรียญนะครับ เดียวกับตู้ขายผงซักฟอกหยอดเหรียญนะครับ โอเคครับผม ถ้าสนใจนะครับ ติดต่อมานะครับ เบอร์นี้นะครับ แล้วก็ Facebook ที่ให้ไปนะครับ โอเคครับผม ขอบคุณมากครับ